ว่าเห็นแล้วน้ำลายไหล
อ่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก๋วยเตี๋ยวไม่มีก็ ส้มตำคลองเมือง
ตำสะเทือนทุ่ง
ส้มตำคลองเมือง ส้มตำคลองล้าน
อืม
ส้มตำคลองเมือง
เปิดแล้วนะคะส้มตำนะคะ เปิดวันแรก
เปิดลายมือละ
เปิดแล้วเมื่อละบอกอ้าวยัง
ตำทุกเมื่อเมื่ออยาก
มีลูกค้าบอก ลูกค้าแนนลูกค้
ลูกค้านี่ลูกค้าแน่ลูก
าแตนอะไร
ลูกค้าบอกก็ตาม ตามม่วง
เมื่อวานป้าก็บอก พี่ปุ๊ ตำมะม่วงหน่อย
ป้า เมื่อวานป้ากับลุงกับใจตรงกันแท้ๆลุงบอกปุ๊บ
อยากกินส้มเนาะ
ความเห็น มาแล้วผัดป้าผัดบอกอีก
พอดีเลย
โอ้ เอาทั้งนี้ก็เอาทั้งนี้ก็เอา
ไปเฮ็ดจังอีบัดนี้
เอ้ย
ห่วย
นี่ถึงขั้นตอนยำมะม่วงนะคะ สับสับสับ
ยำก็ใส่น้ำยำเอานะ
นี่ได้เท่าไหร่แล้วตอบไว้
อ่ะเคี่ยวน้ำปลาหวาน
ตอบไปก่อนตอบไปก่อน
ไม่ยาวๆเลย ใส่ให้หน้าอกมันสั่นหน่อย
เพื่อกินอีกโอ้ยเมื่อวานนี่การลวกก๋วยเตี๋ยวกะขย้อนมาเห็นอันนี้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 เห็นแล้วแล้วลมพัดมาบุบๆเลย
เดี๋ยวเรารอดูขั้นตอนการตำนะคะทุกคน ใส่ถั่วไหม
เออต้องใส่เดี๋ยวถ้า
ใส่ปะ
ตำแล้วนะคะทุกคน
กระปุก
แล้วก็ใส่น้ำตาล หนึ่งช้อน แล้วก็ตำ พอดีเลยนะ
นะ
โขก มันเป็นที่วางโขกเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นที่วางโคกพอดีเลย
ที่กับอะไรสะเทือนสะเทือน
ทีแรกไอ้โป๊จะเอาของลูกเล็กมามันไม่ใช่มันลูกใหญ่
มีตำพริกแห้งแล้วก็มีพริกสด
พอดีปลาร้าขวดเรามาก็ใส่ปลาร้าขวด
เอาใส่ไปล้างก่อนบอกโอเค
ไอ้นั่นหลังปลาร้าขวด
ผสมกัน
ปลาร้าขวดเนี่ยเอาแต่ปลาร้าขวดก็พอ
โอเค นี่เหลือปลาร้านัวอยู่มั้ง เนาะ ใส่แค่นี้แล้ว
ปุ๊ใส่เสื้อค่อยอีกตัวหนึ่งไหม
ชื่ออะไร
มันเป็นเสื้อจำมันเป็นเสื้ออันเดียวกันกับอีโคกเมื่อเช้า
อันไหน
เป็นเสื้อตัวเดียวกันโคกเมื่อเช้าแล้วเขาจะหาว่าเอ้า
มีปลา นัว ใส่กินนะ
ปลาร้านัวใส่อะไรเนาะปลาร้านัว
อืม
อืม
นะคะทุกคน
อืม อืม
เสียงโคกนี่มันแบบ
ยังคงปอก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 
น้ำลายไหลดีนะ
ได้ยินเสียงนี้แล้วน้ำลายไหลจริง
ชิมก่อนนะ แซ่บแล้ว เราก็จะรักถั่ว
รอยถั่ว
เออปรับ 500นะคะรักอ่ะ
โอ้ยนัวขนาดเลย
น้ำลายไหล ทุกคนช่างกับป้าแตนไม่อยู่เราก็กินเองนะคะ เมื่อวานยังช่างใส่คำใหญ่ๆเลย ป้าแตนก็กินกับข้าวนะคะ อืม อือหือ
จะหมดไหมนะ
เอากุ้งแห้งมาใส่นี่
เอาที่ไหนกุ้งแห้งตลาด
สมมติ
โอ
เสร็จแล้วจ้า
อืมอื้ม
เสร็จแล้วค่ะสบายเลย
อืม
พร้อมกินค่ะวันนี้ใส่ถั่วนะคะเหมือนจะเป็น ตำแล้วก็ยำ
ตำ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 มะม่วง
ใส่ถั่ว
มะม่วงที่ต้นที่ป้าแตนปลูกเลย
นี่ค่ะ อ่ะ
อืม
อืม ข้าวเหนียวมัน
เย็นลูกครับ
แซ่บมากทุกคน
แซ่บ แซ่บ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 
เผ็ดอยู่นะ
เอ๊ะ
เนาะพริกแห้งโอ้โห
อือหือ
เผ็ด
เผ็ดสุดๆเผ็ด
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันจากนาที
หายง่วงเลยนะคะทุกคน
5 นาทีอีก4 นาที
หายง่วงเลย มาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
เรียกอะไรเรียกต้นกล้วย
เรียกคนมากินด้วย เรียกใครไม่รู้
มีอยู่กี่คน
กินแม้แต่มะม่วง หมดก่อนนะ
อื้อหือ
บ้านเขาให้กินตำไม่ได้ให้กินลูก ยำจุกจุกจุก
อืม
เผ็ด ใส่น้ำตาล
อืม
หรือบ่ใส่
เออ
ใส่น้ำตาลอีกบ่ มันเค็มบ่
เฮ้ย
ใส่น้ำปลาอ๋อเขาต้องตัดน้ำตาลเนาะ
ใส่พริกอีกไหมเนี่ย
จักยุบใส่เลยมันพริกแห้งไงมันเผ็ด
อืม ถึงอ่ะ
มันบ่คือพริกสดเด้ คนเด้ มาดาแม่ กินซะก่อน
อันนี้อย่าพุงซักผ้าด้วยเนาะ
เจ้าว่ามันแบบนี้เบิร์ดนะแม่
บอก
กินซะก่อนกินซะก่อน
กินก้อนกินก้อนนะ
มือจะเลอะ
หมักนี่ไว้ก่อน
มากินกัน
ไงพี่ปุ๊
แบบ ไข่ลวก
อืม
ดูตำไทยเลย
แต่
อืม
ตำปลาร้า
อืม
สไตล์ สูตรป้าท้ายบ้านนะคะ เป็นไงป้าท้ายบ้านลองยัง
เผ็ด
ลองแล้วมันเผ็ด
<laughs>
เนาะมันเผ็ดเนาะ
ปลาดามาแม่
อืม
หายง่วงเลยนะคะเพจซีซัด ถึงใจ กูร้องไห้แล้วเนี่ย
น้ำลายหยดแล้ว
แต่ว่าเสียงครก
น้ำลายน้ำลาย
อืม ผมชวนน้ำลายแตกนะคะตอนนี้
โอ้นี่นะคะ อ๋อ
อืมอยู่ๆหากันเลย
อืม
ตื่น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 
อยู่ๆคือเผ็ดคือเปรี้ยวคืออะไร
มันเผ็ด มันเผ็ด
อืม
มันเผ็ดแล้วมันจาง มันส้มอยู่เด้
ส้ม ไม่พร้อม มาค่ะป้าดา
มามามา
ถ้าบ่ใส่หอมมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ลุยกัน กินเมี่ยง
คนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ประมาณนี้นะคะ ตามยามบ่าย
เอาขาวมาคุยนะ
อืม
ข้าวเหนียว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะฝากกด
ข้าวเหนียวมาก
อืม
ไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง
โอ้ยมันเป็นตะกิน
เป็นยัง
โมโนม Channel ด้วยนะคะ
หมดเต็ม
บ๊ายบายค่ะ
เผ็ด เดี๋ยวรอดู
สู้ตาย
สู้ สู้แซ่บ
บ่ดีแต่ว่ามันมีหมักถั่วนี่
อย่าอยากกิน
เผ็ด
มายำไทยละ
แล้วก็ตามแล้วก็ใส่เม็ดเดียว ไม่เผ็ด กินแล้วเข้าจมูกเลยแหละ
เปิดดูกินกิน
ใส่เป็นกำเลยมั้งนี่ พี่ปุ๊
ประมาณ5 เม็ด6 เม็ดแล้ว
เออ
หอนท้องเลยประดาเอ้ยไม่กินกับข้าวนะ
พูดเป็นกล้องแล้วเนี่ย
ไม่ได้เอาไปเอาอยู่บ้องอันร้านข่อยไป
สต็อปไว้
ถ้าเห็ดป่านะให้ได้มีลำเลย
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC แซ่บ
เนาะมีลำพอได้มีเงินซื้ออะไรมัน
เผ็ด
ก็มีลำบ่มีเงิน
ว้า สวัสดีค่ะ
ซื้อตีนไก่จักโล
อย่าลืมนะคะ
ใส่เลือด
ผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับโปรดีๆนะคะ
บ่มีเงิน
สวัสดีค่ะ